ฝันว่าถูกไล่ล่านะครับหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3และหมายเลข4นะครับท่าน ลองอธิษฐานเลือกดูนะครับ สำหรับท่านที่เลือกใบที่1นะครับท่านได้ใบนี้นะครับก็ผมบอกว่านะครับในช่วงนี้ท่านสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับโดยใช้ความอารมณ์อร่วยนะครับความอาศัยนะครับความอ่อนนะครับสยบความแข็งนะครับท่านสามารถที่จะ แปลเปลี่ยนนะครับหรือว่าเรียกว่า flexible นะครับสามารถที่จะ ทำสิ่งต่างๆนะครับให้โอนอ่อนผ่อนตามสถานการณ์นะครับแล้วสิ่งต่างๆสิ่งดีๆนะครับก็จะเข้ามาเราจะเห็นนะครับว่าหน้าไพ่นะครับเป็นไพ่ที่สวยนะครับแล้วก็เป็นไพ่แห่งความสำเร็จนะครับก็ขอให้ท่านนะครับรู้จักนะครับในเรื่องของ การที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ต่างๆนะครับจากตึงเครียดนะครับให้ ผ่อนคลายนะครับทำให้คนรอบข้างมีความสุขแล้วความสำเร็จก็อยู่อีกไม่ไกลนะครับ ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้ก็บอกว่านะครับโชคดีๆรอท่านอยู่นะครับเปรียบเสมือนนะครับเราจะได้พบกับเกาะมหาสมบัตินะครับบางท่านก็จะโชคดีนะครับได้โชคนะครับได้ มีโอกาสเสี่ยงโชคแล้วก็ได้โชคนะครับเพราะว่าก็จะมีนะครับสิ่งดีๆนะครับจะ คอยนะครับช่วยเหลือนะครับคอยที่จะเอาสิ่งดีๆนะครับสิ่งที่มีค่านะครับมามอบให้นะครับอันนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าถ้าใครจะป่วยอยู่ก็มีโอกาสนะครับที่จะหายป่วยนะครับหรือว่าจะ บรรเทานะครับลดน้อยลงนะครับเรื่องป่วยต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับเพราะว่า เต่านะครับเป็น สัตว์ที่อายุยืนนะครับตรงนี้ก็ถือว่านะครับวันนี้ก็ มีสิ่งต่างๆที่ดีรอท่านอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มทำอะไรก็ขอให้ทำให้เต็มที่นะครับแล้วความสำเร็จก็อยู่ ข้างหน้าแน่นอนนะครับ ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับก็เป็นไพ่ที่สวยใบหนึ่งนะครับก็ เป็นโทนสีชมพูนะครับก็บอกว่าท่านก็จะสำเร็จนะครับใครที่เป็นคนที่ริเริ่มสร้างสรรค์ในช่วงนี้นะครับอาจจะ เพลาๆลงนิดหนึ่งนะครับเมื่อได้ไพ่ใบนี้ก็บอกว่านะครับให้เป็นฝ่ายตั้งรับนะครับหลังจากที่เป็นฝ่ายรุกมานานนะครับอาจจะรับบ้างนะครับ ให้มากไปบางครั้งเนี่ยเราเองก็ต้องเป็นฝ่ายรับแล้วก็เป็นคนอาจจะต้องกลับมานะครับในเรื่องของการตั้งรับนะครับเพื่อว่านะครับเราจะได้เดินก้าวเดินต่อนะครับตรงนี้ก็ เป็นไพ่เชิงรับนะครับก็สามารถที่จะ รุกและรับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับเป็นไพ่ที่ดีนะครับ ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับท่าน ก็แสดงว่านะครับอาจจะมีการทุ่มเทแรงกายแรงใจอะไรไป ในบางสิ่งบางอย่างนะครับขอให้ท่านอาจจะต้องกลับมาทบทวนว่า สิ่งที่เราได้ทำไปนั้นมันหนักจนเกินไปนะครับหรือว่าใช้แรงจนมากจนเกินไปหรือเปล่านะครับก็ทำให้เราเองนะครับอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับหรือว่ามีเรื่องของการปวดหัวขึ้นมานะครับมีเรื่องต้องกังวลมีเรื่องต้องเครียดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับลองมานั่งกับตัวเองดูสินะครับว่าเราทุ่มเทอะไรที่มากจนเกินไปหรือเปล่าทำให้เราเองนะครับมีความเสี่ยงนะครับที่จะเจ็บป่วย ทำงานหนักทำงานล้าเกิดขึ้นได้นะครับ เลขนำโชคของท่านนะครับได้แก่นะครับหมายเลข28นะครับ หมายเลข2นะครับ หมายเลข9นะครับและหมายเลข19นะครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลข19นะครับ หมายเลข9นะครับหมายเลข2นะครับและหมายเลข28นะครับ โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ